เด็กเหรอ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะนักรบโลหิตที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นส่วนใหญ่แล้วในอดีตจะตายในการประลองสุดท้ายค่ะ เห็นว่าตระกูลดยุคที่ดูแลลานประลองเลือดกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ
อีฟสปีดคือผู้ชนะไร้พ่าย ทำให้ค่อนข้างเนื้อหอมเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนรุ่นใหม่ฝ่ายบริหารจะต้องหาทางฆ่าเขาให้ได้
หมายความว่าวันพรุ่งนี้เราจะเป็นคนหยุดเรื่องนั้นสินะคะ
เปล่าไม่ได้จะทำแบบนั้นหรอก ไม่จำเป็นจะต้องรอจนถึงวันพรุ่งนี้สักหน่อยนี่นะ
重力と世界の調和だけじゃないノイズ紛れた恋混ざらない僕を境界線にかけ違い壊れ無償の方位本当の自分ほら嘘ついて廃棄するのならご勝手にはいどうぞ No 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 too late No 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 let you go 捨てられ Victor ララララバイバイバイララララバイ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 ララララバイバイバイララララバイバイバイ期待なら通り捨てせたくないうっとうしいくらいまとわりついた正義と悪交差交差で吸ってもそれは笑ってんだ血も涙もねえごまかしごまかす外れ人生クソくらいタレレララタタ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 タラタタレラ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 ラタタタ
มีธุระอะไรกับข้าเหรอ
มีเรื่องที่อยากคุยกับคุณอีฟหน่อยนะ
บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่รู้ที่อยู่ของแม่มดต้องห้าม
เรื่องนั้น โกหกสินะครับ
ช่างเสียมารยาทจังเลยนะ
ติดหนี้บุญคุณแม่มดเหรอ
ไม่
เมื่อกี้นี้โกหกสินะคะ
ยายชุดขาวนั่นน่ะเป็นใครกัน
ต่างฝ่ายต่างเลิกเสแสร้งกันจะดีกว่าไหม อีฟสปีด
บอกเป้าหมายมาซะ
ฉันอยากช่วยเธอไง
อยากช่วยข้างั้นเหรอ
ดยุคที่เป็นฝ่ายบริหารกำลังวางแผนจะจัดการอีฟสปีดในการประลองเลือดวันพรุ่งนี้แล้ว
เหตุใดพวกเจ้าถึงต้องช่วยข้าด้วย
เธอมีข้อมูลของแม่มดต้องห้ามอยู่หากตายขึ้นมาจะลำบาก ถ้าวางแผนลักพาตัวเด็กสาวที่มามนรอยกับเธอแล้วหนีไปในคืนนี้ได้หรือเปล่า
นี่แก ถ้ากล้าแตะต้องเด็กคนนั้นแล้วก็
แค่อยากบอกว่ารู้สถานการณ์ของเธอเหมือนกันเท่านั้น
พวกเรารู้นะคะว่าคุณต่อสู้เพื่อคุณลิสในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้
ก็อยากขอบคุณที่แจ้งเกี่ยวกับแผนการให้ทราบอยู่หรอกแต่ว่าข้าหนีจากการประลองเลือดในวันพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมถึงลักพาตัวแล้วหนีเลยไม่ได้
จะให้หนีไปที่ไหนล่ะหากไม่ใช้ระบบเพื่อให้ได้อิสรภาพมาข้ากับเด็กคนนั้นก็จะถูกดยุคสุอันไล่ล่าหากกิลทหารรับจ้างดูแลลานประลองเลือดออกโรงด้วยทหารรับจ้างทั่วทวีปก็จะเริ่มออกล่าฆ่าหัวพวกข้า ถ้ามีแค่ข้าก็ไม่ห่วงหรอกแต่จะปล่อยให้เกิดเรื่องโหดร้ายกับเด็ก
และถ้าบอกว่ามีที่ซ่อนดีๆล่ะ เป็นที่อยู่ของแม่มดต้องห้าม สามารถไปซ่อนตัวที่นั่นได้
เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครสามารถไปถึงส่วนลึกของเขตมารได้ถ้ากำลังคิดแบบนั้นแล้วก็ขอให้ล้มเลิกความคิดซะเถอะ
ส่วนลึกล่ะ เป็นคำที่ไม่มีทางหลุดออกมาได้หากไม่รู้ว่าอยู่ไหน หากไปด้วยกันก็อาจจะไปถึงที่นั่นก็ได้นะ สัญญาว่าจะปกป้องเด็กคนนั้นอย่างสุดกำลัง ว่าไง อยากลองเดิมพันดูไหมล่ะ
นักดาบคนนั้นดูจะมีความรู้ด้านการต่อสู้อยู่บ้างแต่ตัวเจ้าล่ะ
เห็นอย่างนี้แต่ฉันก็มีความรู้เรื่องเวทมนต์ แล้วก็เคยชนะ Skeleton King ได้อย่างง่ายดายมาแล้วด้วยนะ
ก็จริงที่ monster ดุร้ายแต่เทียบไม่ได้กับ monster ที่รออยู่ในเขตมารหรอก
ถ้าบอกว่าคนฆ่าห้านักรบมังกรคือฉันล่ะจะว่าอย่างไง
เป็นไปไม่ได้
ถึงไม่รู้ว่าเป็นหลักฐานได้หรือไม่ก็เถอะ Paralyze
ร่างกายมัน
อย่าฝืนเคลื่อนไหวเลยจะดีกว่าหากเธอฝืนขยับร่างกายขึ้นมาจะลงเอยด้วยการเลือดไหลออกทั่วร่างนะ
บ้านะ
ก็ตามนั้นน่ะแหละ ต้องขอบคุณพลังบ้าบอนี่ที่ทำให้คนอ่อนแออย่างฉันฆ่าซิบิตการ์ดแลนด์ลงได้
เดี๋ยวแสดงหลักฐานอีกชิ้นให้ดูค่ะเซรัช แอชเรนที่ห้านักรบตามหา คนนั้นคือฉันเองค่ะ ที่จริงฉันได้เห็นพวกเขาถึงแก่ความตายด้วยตาตัวเองค่ะ
จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เธอเลยแต่ว่าการแสดงพลังนี้ให้ได้เห็น ก็เป็นการพิสูจน์พลังของฉันด้วย
ถึงจะพิสูจน์แล้วก็จริงแต่ว่าเป็นการพิสูจน์ที่ไร้ประโยชน์ยังไงพรุ่งนี้ข้าก็จะเข้าร่วมการประลองเลือดและก็ไม่เข้าเขตมารด้วยเรื่องนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ข้าจะไขว่คว้าอิสรภาพด้วยมือคู่นี้เองชัยชนะในลานประลองเลือดคอยปูเส้นทางให้กับข้ามาตลอด อีกอย่างข้าเชื่อใจพวกเจ้าไม่ได้ด้วย
แต่ว่าในท่านของฉันเขาอยากช่วยคุณนะคะ
จะให้เชื่อคำคนที่เพิ่งเจอกันเมื่อวานกับวันนี้งั้นเหรอ อีกด้านหนึ่งระหว่างโลกของการประลองเลือดกับข้าก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานอยู่
เอาเถอะก็คงอย่างนั้นแหละนะ แต่ต่อให้ชนะการประลองเลือดจริงดยุคสุอันจะยอมรักษาสัญญาได้จริงๆน่ะเหรอ
ว่าไงนะ
เท่าที่ได้ยินมาเหมือนเขาจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะ ฉันไม่เชื่อว่าดยุคจริงใจพอที่จะมอบอิสรภาพให้กับใครได้หรอกนะ
มันก็จริงที่เจ้านั่นไม่ใช่คนที่น่าชื่นชมในฐานะมนุษย์แต่ที่ข้าทำผลงานจนได้รับรางวัลตอบแทนก็คือความจริงเช่นกันแต่ยุคก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่มีทางโหดเหี้ยมอย่างที่เจ้าว่ามาหรอก
อ่อนหัด
ถ้าให้เทียบโลกของการประลองเลือดกับพวกเจ้าแล้วมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าควรจะเชื่อฝั่งไหน ข้านะเชื่อในโลกของการประลองเลือด
ทำไมกันอีฟสปีด
ฮะ
ทำไมถึงเอาแต่พูดย้ำว่าเธอเชื่อในโลกของการประลองเลือดกันเหรอฮะ คำที่พูดเนี่ยที่จริงแล้ว กำลังพูดกับตัวเองอยู่ใช่หรือเปล่าล่ะ ขอโทษที่พูดจาเสียมารยาทนะ ขอให้เธอชนะการประลองเลือดในวันพรุ่งนี้แล้วกัน ไปกันเถอะ
ค่ะ
รอเดี๋ยวทำไมถึงปล่อยข้า
พวกฉันวางแผนจะออกไปจากที่นี่ในช่วงเช้าตรู่ จะรอที่สะพานหน้าประตูใหญ่แล้วกัน ถ้าเกิดเปลี่ยนใจจะมาด้วยก็ได้
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เปิดเผยตัวตนก่อนโดยไม่ขออนุญาต
แต่สุดท้ายก็ทำให้เรื่องราวของฉันน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น อย่าไปคิดมากเลยนะ
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ
สมาชิกในครอบครัวนี้ไม่เชื่อคำสอนของเทพอาคม พูดให้ร้ายท่านมูอาจิ บุตรนอกสมรสก็เลยโดนคำสาปครับ
มูอาจิ
เป็นพลังคำสาปที่นำพาให้ห้านักรบมังกรถึงแก่ความตายและพวกผมคือผู้กอบกู้แห่งอุนซ่าครับ
เห็นว่าครอบครัวบ้านนี้ล้มน้ำลายฟูมปากแถมยังเอามือจิกลำคอตัวเองด้วย
คงจะโดนคำสาปนั่นเข้าแล้วแหละ เอ้ย น่ากลัว
เห็นพวกเขาทำตามอำเภอใจแบบนี้แล้วทำเอาโมโหขึ้นมาเลยค่ะ
ดูเหมือนเจ้าพวกนั้นจะคิดว่าตัวเองเป็นคนฆ่าห้านักรบมังกรจริงๆสินะ
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ
โอ้
คุณจงปลาบปลื้มเถอะครับเพราะคุณถูกพวกผมเลือกยังไงล่ะครับนับว่าเป็นเกียรตินะครับเอาล่ะยอมมาแต่โดยดีเถอะนะ
ขอร้องแล้วค่ะปล่อยฉันด้วยเถอะค่ะ
ทำแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคงต้องพาไปหาท่านมูอาจิและขอพรเพื่อให้คุณหันมาศรัทธาเลื่อมใสแล้วล่ะ
เธออย่าเข้าไปยุ่งนะ เบอร์เซิร์ก ดักเบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์ก ไปกันเถอะ
ค่ะ
อีกสี่ชั่วโมงก็ถึง limit แล้ว
ไม่มีอนาคตที่เธอจะได้รับอิสรภาพและใช้ชีวิตอย่างสงบกับเด็กสาวคนนั้นเลยเหรอคะ
ไม่มีหรอกเท่าที่ได้ยินมาดยุคสุอันที่เป็นเจ้าของอีฟเป็นในชาติชั่วแน่นอน ไม่มีอนาคตสดใสรอคอยอยู่ เราไม่เชื่อใจคนที่ถูกมองว่าเป็นขยะหรอก หากอีฟสปีดยังเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์อยู่ก็ไม่มีวันได้พบจุดจบที่มีความสุขหรอก เว้นแต่จะให้คนมีพิษมาช่วยถอนพิษนั่น ที่กำลังกัดกินข้างในตัวอีฟในตอนนี้ออกไป
เราคอยรับใช้ดยุคสุอันมาอย่างเต็มที่โดยตลอด เจ้านั่นก็น่าจะพอใจเหมือนกัน เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการทุ่มเทจนถึงตอนนี้ แค่ไปยืนยันเท่านั้นแหละ ว่าถ้าพรุ่งนี้ชนะแล้วจะได้รับอิสรภาพหรือเปล่า ถ้าทำแบบนั้นเรื่องที่สงสัยก็คง
การประลองเลือดครั้งสุดท้ายของอีฟสปีด วันพรุ่งนี้ต้องคึกคักแน่นอนครับ
ใช่ ไม่เคยมีนักรบโลหิตคนไหนเป็นที่รักของผู้ชมมากเท่านี้
กะแล้วเชียวกำลังวางแผนชั่วกันอยู่
จะว่าไปแล้วอีฟสปีดจะตายตามแผนสินะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับตามธรรมเนียมแล้วจะมีการให้ดื่มยาชาก่อนเริ่มการประลองเลือดครับ
<laughs> จอกชำระล้างงั้นเหรอเป็นความคิดที่ดีเลยนะ
อุตส่าห์ลำบากลำบนเตรียมสถานที่ให้อมนุษย์โสโครกนี้ได้ฉายแสงแท้ๆ
สุดท้ายก็เป็นแค่สัตว์ป่าสินะ
มาถลกหนังช่วงบนของใหญ่นั่นแล้วก็เอามาให้ผู้ชนะในวันพรุ่งนี้สวมกันดีกว่า
วิเศษไปเลยจะขายชื่อในฐานะผู้สังหารสมิงสินะ <laughs> ว่าแต่จะทำยังไงกับดาร์กเอฟที่ร้านเท้าสีขาวดีต้องขอบคุณเด็กนั่นที่ทำให้อีฟเป็นนักรบโลหิตได้นานกว่าแผนที่วางไว้เอาไงดีปล่อยเด็กสาวเพื่อแสดงความเมตตาดีหรือเปล่า
<laughs> ที่จริงแล้วผมกะว่าจะรับเด็กคนนั้นมาดูแลเองนะครับ
โอ้ คุณก็เห็นอกเห็นใจเป็นด้วยเลย
ถึงตอนนี้จะยังเป็นเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแต่สักวันต้องโตเป็นสาวงามแน่นอนครับตั้งใจจะสั่งสอนให้เต็มที่ด้วยมือคู่นี้เลย เอาเถอะถ้าเกิดเบื่อเมื่อไรก็ค่อยเอาไปขายที่ซ่องครับ
<laughs> แต่ว่าดยุกเองก็ใช้เวลาอยู่กับอีฟนานมากใช่หรือเปล่า ไม่มีใจให้เลยเหรอ
โอ้โหพูดจาแปลกประหลาดเหลือเกินจะให้ผมไปมีความรู้สึกกับสัตว์ป่าที่ต่ำต้อยกว่ามนุษย์ได้ยังไงกันเล่าปะโท
เจ้าได้ยุคสุอัน ที่แท้ชั่วร้ายขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ถ้าเรายังเอาตัวไม่รอดก็ช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้
ท่านอีฟสปีดขอรับ
หืม
การประลองเลือดในวันพรุ่งนี้จะตั้งตารอชมเลยนะครับ
อ่า
นี่ท่านมาอยู่ที่นี่เองเหรอครับท่านมูอาจิมีปัญหาเกิดขึ้นครับ
ไปกันแล้วอย่างนั้นเหรอ
มาเร็วกว่าที่คิดไว้อีกนะถ้ามาก็แสดงว่า
เอออย่างที่เจ้าว่ามานั่นแหละ
แล้วต้องไปพาตัวเด็กสาวมาใช่ไหม
แน่นอนสิจะให้ทิ้งเธอไว้ที่นี่คงไม่ได้หรอก
สรุปก็คือเธอจะไปเขตมารกับพวกฉันด้วยเข้าใจถูกหรือเปล่า
อืม แต่ข้ามีเงื่อนไขก่อนที่จะบอกเจ้าว่าแม่มดอยู่ที่ไหน
งั้นก็เป็นอันตกลงตามนี้ ถ้าอย่างนั้น มาลักพาตัวคนกันดีกว่า
ยายลิสยังทำความสะอาดตรงนั้นอยู่อีกเหรอ ชักช้าชะมัดเลยฮะไอ้พวกดาร์กเอลฟ์เนี่ยหาประโยชน์อะไรไม่ได้จริงๆสินะ
ขอโทษด้วยค่ะ
<laughs> เด็กคนนี้เริ่มมีแววเป็นสาวสวยขึ้นมาแล้วสินะเนี่ยฮะ
นี่คุณถ้ายุ่งแล้วก็มายกโทษให้แน่เพราะอีกไม่ช้าเด็กอวดดีนี่ก็จะถูกคนอื่นรับไปเลี้ยงแล้วล่ะนะชิ เป็นแค่เด็กแท้ๆแต่ทำมาเป็นอ่อยซะได้
แต่ว่าเป็นเด็กที่อัธยาศัยไม่ดีเลยนะทั้งไม่หัวเราะแล้วก็ไม่ร้องไห้รู้สึกรู้สาบ้างหรือเปล่า
แต่จะบอกอะไรให้เอาบุญที่จริงเด็กคนนี้แค่อวดเก่งเท่านั้นแหละนี่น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 ะ ดูสิสภาพอย่างนี้จะไปทนได้สักกี่น้ำ ถึงจะทำเป็นหน้านิ่งแต่ก็ใช้ได้ผลดีเลยล่ะ
ยกเจ้านี่ให้ฉันเหรอ
เออ พวกเราสองคนต้องต่อสู้แล้วจะชนะเพื่อให้ได้อิสรภาพ
ต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ให้เหมือนกับพี่สาว
เมื่อกี้นี้มันไม่ดูน่าสงสารไปหน่อยเหรอ
คนที่น่าสงสารคือฉันต่างหากล่ะพยายามตั้งมากมายไม่เห็นได้ดิบได้ดีเลยขอระบายอารมณ์ที่สั่งสมไว้กับเด็กนี่บ้างมันจะตายหรือไงชิ เดี๋ยวเดียวก็หยุดร้องไห้ซะแล้วรู้อยู่นะว่าจุดอ่อนของแกอยู่ตรงไหน
อย่าลงไม้ลงมือให้มากไปล่ะ
ขืนอดดีมากเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะหรอกอย่าเด็กเปรต
ขอโทษที่อ่อนแอนะคะพี่สาว
อะอะ อะ
อ๊ะ
ไม่เห็นรู้เลยว่าโดนมากขนาดนี้เออเออ
พี่สาว
จบกันเท่านี้ข้าจะพาตัวเด็กคนนี้ไป ส่วนแกน่ะ ยกยกโทษให้ด้วยเถอะฉันฉันแค่ได้รับคำสั่งจากท่านนายกสุอันว่าให้สั่งสอนเด็กคนนี้อย่างเข้มงวดเท่านั้นเองถ้าปฏิเสธขึ้นมาฉันก็จะถูกฆ่าด้วยเหมือนกันสาบานเลยไม่ว่าพวกเธอจะหายไปไหนฉันก็จะไม่ปากป้องทั้งนั้นเพราะงั้นไว้ชีวิตด้วยเถอะ มีเหตุผลบางอย่างให้อยู่เมืองหลวงต่อไม่ได้ ต้องลากเจ้าเข้าสู่การเดินทางอันยากลำบากอีกแล้วจะยอมติดตามไปกับข้าไหม
ค่ะ ถ้ามีพี่สาวอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็พร้อมไปทั้งนั้น
บอกไปว่าอีฟสปีดมุ่งหน้าไปทางใต้เพื่อออกไปค้นหาลิสเบธที่จู่ๆก็หายตัวไป จะไว้ชีวิตเป็นการแลกเปลี่ยนก็แล้วกันเข้าเข้าใจแล้วล่ะจะบอกตามนั้นแน่จะไม่ลืมความเมตตาที่ไว้ชีวิตอย่างแน่นอนลิสขอโทษกับทุกสิ่งที่ผ่านมานะได้โปรดยกโทษให้ด้วย <laughs> ฉันทำแบบนั้นกับเด็กสาวจิตใจดีได้ยังไงกัน
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมานะคะ
รักษาตัวด้วยลิสไปกันเถอะ
พี่สาว นั่นมัน อะ อะ
ขอโทษที จู่ๆทำเสียงดังซะได้ ไปกันก่อนเลยจัดการธุระเสร็จแล้วจะตามไป
เข้าใจแล้ว
ต่อให้จะหลอกอีฟที่จิตใจดีได้แต่การแสดงห่วยแตกแบบนั้นหลอกฉันไม่ได้หรอก
คิดว่าทำเรื่องแบบนี้แล้วจะหนีรอดได้หรือไงไปทำตัวแข็งข้อกับท่านผู้นั้นซะได้ทั้งยายสัตว์ป่าโสโครกแล้วก็แกได้จบเห่แน่ <laughs> สมน้ำหน้า
ดูการตอบสนองของเด็กก็รู้แล้ว
<laughs>
เวลาได้ตวาดและได้ทุบตีคนใกล้ตัวพร้อมกับขึ้นเสียงใส่เนี่ยมันรู้สึกดีสินะ แต่ฝ่ายถูกกระทำจะเกิดความอ่อนไหวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงความทรงจำที่ถูกตวาดจะย้อนกลับมา ไม่ชอบเอาซะเลย
ว่าไงนะ
ดูจากพฤติกรรมที่ทำกับเด็กสาวคนนั้นแล้วแกคงใช้ชีวิตต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสินะ ไม่ชอบเอาซะเลย
ฉันกำลังบอกว่าชีวิตของแกจบเห่แล้วอยู่นะคนที่จะช่วยให้รอดจากดยุคผู้โหดเหี้ยมได้มีแค่ฉันเท่านั้นตัดสินใจมาซะว่าจะขอให้ฉันยกโทษให้หรือเปล่า
ก็พูดชัดเจนไปแล้วนี่ ยังไงฝ่ายที่จบเฮมันก็คือแกนั่นแหละ
ฮะ
Paralyze Dark Poison
แกมันไอตัวประหลาด
ก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละ ถึงจะไม่ใช่การอำพรางที่ดีแต่จะแกล้งทำเป็นฆ่าชิงทรัพย์ก็แล้วกัน
ถ้าทำเรื่องแบบนี้แกได้ได้ตกนรกหมกไหม้แน่ๆแต่ถ้ายอมปล่อยฉันไปแกก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะ
ตกนรกเหรอขึ้นสวรรค์เหรอ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายก็ไม่เกี่ยงวิธีการ ลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแก้แค้นแล้วก็เหยียบย่ำทุกสรรพสิ่งซะแกบ้าหรือเปล่า มันก็ต้องลงนรกอยู่แล้วนะสิ ทั้งตัวแก แล้วก็ฉัน โทษทีปล่อยให้รอนาน
ไม่เลย
ฮาร์ตี้ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย ว่าแต่เจ้าของร้านคนนั้นล่ะ
ทำสิ่งที่ควรทำให้ละ
งั้นเหรอ
ช่างมันเถอะเด็กไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่าลิสแนะนำตัวเองหน่อย
ฉฉันชื่อลิสเบธค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ สิ่งที่รู้มีเพียงชื่อเท่านั้นชชื่อยาวเกินไป เรียกว่าลิสก็พอ
ฉันชื่อโทกะ
ฮะ
ฮะ
ฮาร์ตี้เป็นชื่อปลอม ส่วนชื่อจริงคือโทกะมิโมริ แล้วก็นักดาบตรงนั้นชื่อเซรัสแอชเลน
ต้องขอฝากตัวกับทั้งสองคนด้วยนะคะ
ท่านโทกะคะ ฉันยินดีทำทุกอย่างค่ะ เพราะงั้นได้โปรดช่วยพาพี่สาวกับฉันร่วมทางไปด้วยเถอะนะคะ ขอร้องละค่ะ
สถานที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยเป็นสถานที่อันตรายอาจถึงแก่ชีวิตได้เลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพี่สาวอยู่ด้วยแล้วก็
<laughs> เข้าใจแล้ว
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ข้าสงสัยไม่ได้สักพักแล้วล่ะ โทกะเหมือนจะได้ยินเสียงประหลาดคล้ายกับน้ำดังมาจากในร่างกายเจ้า
อ๋อเจ้านั่นเป็นพวกพ้องอีกคนเนี่ย
พวกพ้องเหรอ
แนะนำตัวเองเร็วปิกิมารุ
อ๋อ เอ่อ
สลามเหรอ
พวกพ้องเดินทางคนใหม่ของเราอีฟกับลิสเบธเนี่ย
ข้าชื่ออีฟสปีด ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ปิกิมารุจัง <laughs>
ข้าตั้งใจว่าจะบอกที่อยู่ของแม่มดต้องห้ามให้กับเจ้าแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้น บอกเป้าหมายในการไปพบแม่มดหน่อย
มีตำราคาถาที่มีตัวอักษรโบราณซึ่งถอดความได้ยากอยู่ และดูเหมือนว่าแม่มดต้องห้ามจะสามารถถอดความได้
ก็แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเธอสินะ
ตราบใดที่อีกฝั่งไม่มีเจตนาร้าย
ข้าเป็นผู้หญิงที่เรียบง่าย ไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้เหมือนอย่างเจ้า
ฉันเองก็ไม่ได้คาดการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกัน
ขอฝากชีวิตนี้ไว้กับเจ้าด้วย
อ๋อ ความน่าเชื่อถือเหมือนจะเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้ว
คิดว่าถ้าเป็นเจ้าก็พอจะเชื่อใจได้
เหตุผลล่ะ
เพราะเพื่อให้ได้ข้อมูลของแม่มดต้องห้ามจากข้า เจ้าสามารถใช้วิธีที่โหดเหี้ยมแบบนั้นได้
พี่เซรัสเหนื่อยหรือยัง
สามารถใช้เด็กคนนั้นมา
พี่ยัง
คะ
ข่มขู่ก็ได้
ไม่เหนื่อยหรอกจ้า
แต่เจ้าก็กลับไม่ทำ เจ้าเป็นมนุษย์ที่ดีนะ
คิดว่าเธอเชื่อใจมนุษย์ที่เพิ่งเจอเมื่อวานกับวันนี้ไม่ได้ซะอีก
จะเชื่อใจใครสักคนไม่ได้วัดกันแค่จำนวนเวลาที่อยู่ด้วยกัน ข้าคิดว่าได้รับบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้ว
ยื่นมือมาได้เลย
อ๋อ
ให้เด็กคนนั้นไปเขตอาศัยมารสีทองด้วยจะไม่เป็นไรเหรอ
ต้องปกป้องอย่างสุดกำลัง ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ต้องพาสองคนนั้นไปหาแม่มดต้องห้ามให้ได้
เป็นคนจิตใจดีจริงๆนะคะ
คาดหวังมากเกินไปหน่อยนะ การที่รับมาเป็นพวกพ้องก็เพราะมีเหตุผลอันสมควรนั่นแหละ
หมายความว่ายังไงคะ
อีฟเคยย่างเท้าเข้าไปในเขตมาร แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับแม่มด มีอีฟอยู่ก็สื่อสารกันง่ายขึ้น แล้วก็ลิสเนี่ย แม่มดต้องห้ามคนนั้นเป็น Dark Elf ใช่ไหมล่ะ
ลิสก็ด้วย
ใช่แล้ว พวกเราเป็นผู้มาเยือนที่ช่วยเด็กสาวเผ่าพันธุ์เดียวกันไว้ หากไปได้สวยก็จะเจอการตอบรับที่ดีจากแม่มด
คิดการไกลถึงขนาดนั้นเชียวสมกับเป็นท่านโทกะเลย
สุดท้ายทุกอย่างมันก็แค่การคาดการณ์นั่นแหละ แต่ว่าแทนที่จะให้เด็กตัวสั่นร้องไห้ ถ้าทำให้หัวเราะได้คงดีกว่าหลายสิบเท่านั่นแหละนะ
ใช่ ตัวฉันเองก็คิดแบบนั้นค่ะ
คนไล่ตามเคลื่อนไหวเร็วไปแล้ว พวกมันมาจากไหน
ก่อนออกจากลานประลองเลือดได้ไปพบผู้ชายคนหนึ่งเข้านะ
ใครเหรอ
เขาถูกเรียกว่ามูอาจินะ
อย่างนี้นี่เอง ตัวหัวหน้างั้นเหรอ
ขอโทษด้วย เป็นเพราะข้าถึงทำให้พวกเจ้าต้องตกอยู่ในอันตรายไปด้วย
พี่สาว
โทกะ ฝากลิสต์ด้วย
ต่อให้นักรบโลหิตแกร่งแค่ไหน ก็ลุยเดี่ยวกับคนมากมายไม่ไหวหรอก
แต่ว่า
อีกอย่าง ถ้าฉันเสียคนนำทางไปหาแม่มดต้องห้ามขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
เออ แล้วจะให้ทำไง
ทำการตั้งรับ ทุกอย่างเกือบพร้อมแล้วล่ะ
ทำตามที่นายท่านสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กลุ่มแรกไล่ตามม้าไปแล้วค่ะ
กลุ่มนั้นมีอาชินโตหรือเปล่า
ไม่เลย ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยค่ะ
กลุ่มแรกน่าจะเป็นกองทัพส่วนตัวของดยุกมากกว่า หมายความว่ากลุ่มที่สองอาจจะเป็นพวกอาชินโตก็ได้
อย่างน้อยก็แยกกำลังได้สำเร็จ อีฟ เธอกับลิสช่วยไปซ่อนตัวอยู่ในป่าที่อยู่ข้างหน้านี้ทีนะ
ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อสู้ด้วย
สิ่งที่กำลังจะทำต่อจากนี้จำเป็นต้องพึ่งเซรัสเนี่ย ไม่อย่างนั้นแล้วใครจะปกป้องลิสล่ะ
เข้าใจแล้ว เอาตามที่ว่าแล้วกัน
มีความเฉียบคมในการอ่านความเคลื่อนไหวของศัตรูจากข้อมูลอันน้อยนิด เจ้าคนชื่อมูอาจิฉลาดเอาเรื่องเลย เซรัส
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ จะลองดูนะคะ
มีโอกาสชนะอีกฝ่ายที่จำนวนมากกว่าเหรอ
ถ้าเอาชนะอีกฝ่ายที่สู้ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้ ก็แค่ลากไปพื้นที่ที่ฝั่งเราจะชนะก็พอละ เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่า
大丈夫と強がってみせた。言い聞かせるようにそっとうなずいて遠くなってくいくつもの思い出にさよならをつけたあの日。知らない街のすれ違った誰かにあなたの姿重ねて、緩んだ糸を結び直して振り向かず歩き出した。時計の針が止まってくれたらなんて思ってしまうよ。守りたいものがあって忘れないものがあるから、迷いながらこの道をまた進んでこう。目指したい場所があって変わらないものがあるから、私はまだ強くいられるんだ。